สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาสับหน่อไม้อีกนะคะ นี่ หน่อไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ หน่อกิมซุง หน่อกิมซุง วันนี้จะเอาไปทำหน่อไม้ซิ่งไว้นะคะ หน่อไม้ดองมีเยอะแล้ว ไม่อยากทำ จะทำหน่อไม้ซิ่งนะคะ นี่ทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านนี้อีก เล็กๆ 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 ไม่นับ นี่ หก เจ็ด นับกันใหญ่ๆนะคะ โอ้ เยอะมากๆจ้า เดี๋ยวเราจะมาฟันกันเลย สับกันเลยทุกคน มาดู มาดู วันนี้ยายมาคนเดียวนะคะ ยายมาคนเดียว ยากนิดนึง อุ๊ย อ่อนมาก หน่อกิมซุงค่ะ ไม้กิมซุง อันนี้เป็นหน่อหวานค่ะ ต้มกระดูกหมูก็อร่อยค่ะ แกงกะทิก็อร่อย แกงเปอะก็อร่อย อร่อยหมดละค่ะ เพราะว่ามันไม่ขมค่ะ หน่อนี้ หวาน ยายจับมือเดียว มือหนึ่งจับกล้อง นี่ ได้แล้ว นี่ค่ะ อ่อนๆเลยจ้ะ ขาวจั๊วะเลย วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน แล้วก็ไปเอาหน่อต่อไป นี่หน่อนี้ อุ้ย อ่อนมากเลยค่ะ ยายฟันอ่อนมากเลย นี่ ขาวจั๊วะเลยนะคะ แกะเปลือกออกนิดนึง นี่ <laughs> เห็นไหมคะ หน่อไม้กิมซุง หน่อหวานนะคะ นี่หน่อต้นนี้ยายปลูกประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ กอนี้ขึ้นโคนแล้ว แต่มีปลูกต้นเล็กไว้อยู่ต้นหนึ่งตรงนั้น เดี๋ยวกินต้นนี้หมดแล้วก็ไปกินต้นโน้น อีกหน่อนี้ ให้ดูหน่อนี้อีกหน่อหนึ่ง ฟังเสียง หักอ่ะ อึ๊บ เย่มาหักด้วยกันจ้าทุกคน มาหักด้วยกัน นี่อีกหน่อหนึ่งค่ะ ใหญ่ๆเลยค่ะนี่ นี่หน่อใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวยายเอาต่ออีกนะคะ เอาแค่นี้ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวยายจะสับหน่อนี้อีกแล้วก็หน่อโน้นนะคะ ยังมีอีกหลายหน่อนะคะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชม ยายต้อยพามาดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ๋อ ก่อนสวัสดีอวยพรก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไหนตลอดปลอดภัย รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะคะ สวัสดีค่ะ